สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ชั่วโมงแห่งศาสตร์จากธรรมชาติ ที่จะช่วยพลิกฟื้นชีวิตความเป็นอยู่ของคุณให้ดีขึ้นได้ และถูกหลักฮวงจุ้ย กับรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ดิฉันเตยอรัชมนรัตนวราหะค่ะ และที่นั่งอยู่ข้างๆเตยนี่นะคะ คือสุดยอดสินแสแห่งศาสตร์ฮวงจุ้ยเลยค่ะ สินแสจิระจิระเจริญเวชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้เตยตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มานั่งอยู่ข้างๆอาจารย์ค่ะ เพราะว่าเตยนะคะ ตอนแรกที่อาจารย์ติดต่อไปให้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการนี้สนใจมากๆ เพราะเตยเองก็ชื่นชอบเกี่ยวกับศาสตร์ของฮวงจุ้ยอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ยิ่งมานั่งอยู่ข้างสุดยอดปรมาจารย์แห่งฮวงจุ้ยอีกโอ้โห
ขอบคุณครับ
ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเราต้องถามอาจารย์ก่อนเลยค่ะ เห็นว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อาจารย์ไปทำปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่ไต้หวันมานี่เพิ่งลงจากเครื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมเราจะเครื่องเมื่อคืนครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
หนี หนีสึนามิพอดีเลยอยู่บนไฮเวย์อยู่ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ และที่ไต้หวันอาจารย์ไปทำอะไรมาคะ
ก็ก็ได้รับเชิญไปไปดูให้ฮะแต่ว่าก็จะเล่าคุณคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะว่ามันแปลกมากๆมันมีอยู่ตึกอยู่ตึกหนึ่งแค่แค่นิดเดียวแค่นี้ถ้าบอกในประเทศไทยถ้าถ้าบอกว่าถ้าให้อาจารย์ไปดูไปซื้อน่ะน่าจะอยู่ที่ราคาไม่ต่ำกว่าห้าแค่สูงสุดก็ไม่เกินห้าหกล้านบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คุณเตยเชื่อหรือเปล่าว่าตึกอันเนี้ย แค่สิบสามชั้นอยู่ชั้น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 ที่สิบสาม
ค่ะ
กว้างก็น่าจะอยู่ที่ไม่เกิน เอ่อร้อย หรือร้อยยี่สิบตารางเมตร
ค่ะ
มูลค่าเท่าไหร่รับรองว่าไม่มีใครเชื่อหรอกว่าแพงที่สุดของไต้หวันของไทเป
แพงที่สุดของไต้อยู่ชั้นสิบสามแพงที่สุดด้วย
สองร้อยแปดสิบล้านครับ
สองร้อยแปดสิบล้านโอ้โห
อันดับหนึ่งที่แพงที่สุด
แพงมากเลยค่ะแล้วก็พื้นที่เล็กมาก
แพงมาก ถ้าอาจารย์ไม่ได้ไปเห็นกับตาไปสัมผัสกับเจ้าของโดยตรงที่ซื้อเนี่ยจะไม่เชื่อเลยว่า
ค่ะ
นี่หรือสองร้อยแปดสิบล้าน
แล้วเป็นยังไงคะทำเลฮวงจุ้ยเขา
ข้างหลังเขาก็บอกข้างหลังมีภูเขาแต่ภูเขาก็มีถนนขั้น
อ่า
อาจารย์ก็บอกว่า จะพูดถึงเอาใจเขาก็บอกโอเคใช้ได้แต่ข้างหน้าถนนก็ไม่ได้สี่เหลี่ยมในในล้อมรอบแต่มันก็เป็นมีมุมตัดมุมตัดทีนี้มันก็ไปแก้ฮวงจุ้ยว่าเอาน้ำไปทำนี่คือตามศาสตร์ของธรรมชาติเอาน้ำไปดึงให้มันให้พื้นที่ให้มันตรงได้ไง
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็เอาพูดเอาใจเขาเนี่ยหนึ่งว่าโอเคมันใช้ได้แต่ถ้าเป็นจริงๆแล้วฮวงจุ้ยยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะข้างหลังมันมีถนนไปไปตัดเสียก่อนตัวก่อนที่จะถึงภูเขาไง
ค่ะ ค่ะโอ้โห นี่แหละค่ะนี่แค่เกริ่นเริ่มต้นนะคะ
ครับ
ที่อาจารย์ไปพบเจอมานะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทำเลมีความสอดคล้องกับฮวงจุ้ย เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะได้รู้กันแน่ๆว่าทำเลมีความสอดคล้องกับฮวงจุ้ยยังไงนะคะ
อ๋อ